Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย
สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกันครับ กับเรื่องนี้กันเลย Test Love ลองรักกันไหม คุณพี่ชายร่วมห้องนะครับผม เรื่องนี้แต่งโดยนามีนะครับ ส่วนตัวหนังสือเนี่ยเป็น box set ที่ทำขึ้นเองนะครับ มีทั้งหมด สี่ เล่มด้วยกัน จะโชว์ไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ละเล่มเนี่ยมันก็จะเป็นเล่ม หนึ่ง สอง สามเนาะแล้วก็มีเล่ม special หนึ่งเล่ม โดยอันนี้เนี่ยจะเป็น box set นะครับ สวยงามมาก เราไม่มีหนังสือนะครับ อยากได้มากคือตอนที่อ่านนั้นอ่ะมันน่าจะเป็น สิบ กว่าปีที่แล้วได้ ตอนนั้นก็คือยังเป็นเด็กน้อยไม่มีเงินจะซื้อ box set นะครับ ใจจริงตอนนี้นะปัจจุบันคือหา box set อยู่ ใคร มีหรือไม่มียังไงกรุณา ติดต่อมาได้นะครับ อยากซื้อมากนะจุดจุดหนึ่งในชีวิต เรื่องนี้ดีมากนะ คนแต่งคนนี้ครับ คือคนแต่งเรื่องเดียวกับจักรวาลของ Accidental Love บังเอิญรักนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครได้ดูซีรีส์ของเรื่อง A Peach แล้วก็ตรินแคนนะครับผมก็อันนี้คือจักรวาลเดียวกัน แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นตัวชูโรงเปิดจักรวาลเลยนะ ก็คือเรื่องแรกที่ปูออกมาเพื่อที่จะสร้างจักรวาลของ Accidental Love นั่นเองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยยาวมากนะสามเล่มจบนะครับ คือ สาม เล่มเนี้ยเนื้อหาคือต่อต่อต่อกันมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยาวมากๆ แล้ว เอ็น ซี แน่นมาก คือสนุกมากนะครับ อันนี้อย่างที่บอกเรารีวิวเนาะเราก็จะไม่ลง detail เยอะแต่ว่า เอ็น ซี อ่ะคือดีมากๆจริงๆครับ อันนี้คือไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ แบบไปต้องไปลองหาอ่านกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะซื้อหนังสือ ถ้าหาช่องทางซื้อหนังสือได้ช่วยกรุณา comment ไว้ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ นี่จะไปซื้อเหมือนกัน ทีนี้นะครับ ก็มันจะมีทั้งหมด สาม เล่มใช่ไหม แล้วก็ในเรื่องนี้จะมีทั้งหมด สาม คู่ด้วยกัน เขาก็จะดำเนินแต่ละคู่เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ทั้ง สาม คู่เราก็จะจบพร้อมกันนั่นแหละ แต่เหมือนคู่ที่ สอง จะจบก่อนมั้ง เพราะว่า happy ending ก่อน แต่ว่าคู่ที่ หนึ่ง กับคู่ที่ สาม เนี่ยเขาจะจบใกล้ๆเคียงกันนะครับ โดยนายเอกของเรื่องแรกกับพระเอกของคู่ที่สองเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับ A ซึ่งคบกันมาตั้งแต่มัธยมแล้ว อันนี้มีเปิดตัว A P ด้วยนะครับ ก็คือมีพามาเจอกงมาเจอกันกินข้งกินข้าว ซึ่งอันเนี้ยก็มีในฉากของ Accidental Love เหมือนกัน อันนี้เนี่ยก็จะ collapse กันนิดนึง แล้วเขาก็จะแตกเรื่องออกไปเนาะเป็น Accidental Love แล้วก็มีต่ออีกนะ จักรวาลนี้กว้างนะครับ คือจริงๆ เราตั้งใจจะเอามา spoil แล้วนะ แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ทำหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน คือต้องดูอีกทีนึง เพราะว่ามันมันค่อนข้างยาวมาก ใดๆ คือไม่มีหนังสือด้วยก็เลยไม่รู้ว่าจะแบ่งตอนยังไง เพราะว่าเขามีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตอน มันเยอะมากจริงๆนะครับผมอ่ะเราจะมา spoil ให้ฟังเล็กๆน้อยๆละกันเกี่ยวกับสามคู่นะอันนี้คือขอใช้คำว่าเก็บมาจากความทรงจำที่จำได้คือเรื่องนี้ชอบมากเป็นเรื่องแรกๆที่อ่านเลยนะครับคู่แรกเนี่ยคือพี่พอชกับน้องเดียซึ่งก็ตามเรื่องเลยครับ Test Love ลองรักกันไหมคุณพี่ชายร่วมห้องคือน้องเดียเนี่ยเป็นน้องชายของเพื่อนสนิทของพอชครับซึ่งพอชเนี่ยก็มีน้องชายนะแล้วก็สนิทกับเดียด้วยเหมือนกันก็คือพี่เขาสนิทกับพี่น้องก็สนิทกับน้องเดียเนี่ยกำลังจะเข้าเรียนคณะวิศวะของมหาลัยแห่งหนึ่งแล้วก็คือพี่สาวก็เป็นห่วงไงคือน้องเดียจะเป็นคนแบบค่อนข้างแบบเออเออไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นเคน้อยตัวน่ารักที่แบบว่าอุดมคติในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวก็เลยไม่อยากให้น้องไปอยู่หอเนี่ยรู้จักกับพอชแล้วคอนโดของพอชก็อยู่ใกล้ๆแล้วพอชก็อยู่คนเดียวพี่สาวของเดียเจดรีมนะครับเขาก็เลยฝากน้องตัวเองอ่ะไปอยู่กับพอชด้วยแล้วคือจริงๆแล้วอ่ะเดียชอบพอชมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือแบบว่าอุ๊ยเราชอบผู้ชายคนนี้อ่ะอะไรประมาณนี้ก็แบบว่ามันก็จะมี story ให้เขาได้แบบมุ้งมิงมุ้งมิงกันไปเรื่อยๆจนสุดท้ายได้กันอันนี้บอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่นิยาย feel good นะครับคือมีดราม่าแล้วดราม่าเล่นประเด็นรุนแรงด้วยคือแบบว่าพ่อแม่รับไม่ได้แล้วก็คือน้องเดียค่อนข้างเป็นคนที่อ่อนต่อโลกนะครับตอนที่เป็นดราม่านี่คือแบบพ่อแม่จับได้ว่ามีอะไรกับพอชอันนี้ตอนท้ายๆเรื่องแล้วนะพ่อแม่จับได้ว่ามีอะไรกับพอชเสร็จแล้วเดียเสียใจไม่อยากจะยอมรับความจริงก็เลยบอกว่าเดียไม่ได้มีอะไรกับพอชนะคนที่มีอะไรกับพอชคือพี่สาวตัวเองอุ้ยเรื่องใหญ่มากกว่าจะเคลียร์ประเด็นจบนี่คือแบบน้องเดียคือร้องไห้หนักมากต้องไปเคลียร์กันถึงตอนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับอ่ะอันนี้ก็คือคู่แรกระหว่างเดียกับพอช spoil ให้ฟังสั้นๆแบบนี้ก็แล้วกันส่วนคู่ที่สองเนี่ยคือเพื่อนสนิทของเดียก็คือซันครับกับพี่รหัสของเดียคือพี่ริวพี่ริวเนี่ยเป็นพี่ที่คณะวิศวะเหมือนกันแล้วก็หน้าสวยมากคือสวยแบบเป็นผู้ชายที่สวยสวยจริงๆแล้วก็ตามท้องเรื่องอะครับเรียนวิศวะเนาะถึงจะสวยแต่ก็คือห้าวมากเป็นแบบแมนๆตีกันอะอะไรประมาณนี้เลยช่วงแรกๆก็คือพี่ริวเกลียดซันนะครับเพราะว่าซันจะจีบแล้วคือพี่ริวกูเป็นผู้ชายนะเว้ยอะไรประมาณนี้แต่ก็คือ โดนซันจีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยสรุปมาได้กันนะครับเรื่องนี้ก็มีดราม่านิดหน่อยคือพี่ริวเขาเหมือนแบบจำประโยคนี้ได้เลยอ่ะพี่ริวอ่ะเหมือนตัวเองอ่ะเป็นคนที่รักเขาที่หลังใช่ไหมแล้วก็บอกว่าตัวเองอ่ะละมาทีหลังอ่ะก็มีแต่จะชอบซันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าซันน่ะเป็นคนที่รักก่อนไม่รู้ว่าซันจะรักตัวเองเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับอันนี้คือเท่าที่จำได้นะอันนี้ออกตัวก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าใช่เรื่องของพี่ริวเขาจะแบบใสๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะเกิดช่วงตอนปิดเทอมเทอมหนึ่งเพราะว่าพี่ริวเนี่ยจะกลับบ้านที่เชียงใหม่บ้านพี่ริวรวยมากเป็นแบบเจ้าของสวนอะไรสักอย่างอยู่ที่เชียงใหม่ นั่นเองคนงงคนงานนี่คือแบบเอ็นดูพี่ริวมากนะครับอันนี้ก็เป็นคู่ที่สองเนาะก็คือซันกับพี่ริวนะครับส่วนคู่สุดท้ายคือเพื่อนสนิทในกลุ่มอันนี้ก็กลุ่มของพระเอกนายเอกเนี่ยจะมีอยู่สามคนก็คือน้องเดีย ซันแล้วก็ชินนะครับเข้าปีหนึ่งเรียนวิศวะด้วยกันชินเนี่ยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเพิ่งมารู้จักกันตอนที่เรียนมหาลัยนี่แหละแล้วก็ชินนี่คือหล่อมากอย่างกับดาราเกาหลีแต่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะแต่ว่าในในในนิยายเขาก็จะบรรยายว่าแบบหล่อมากอย่างกับดาราเกาหลี แล้วก็ส่วนพี่โอ๊ตที่เป็นพระเอกของคู่ที่สามเนี่ยก็จะเป็นพี่วาครับเริ่มแรกแน่นอนชินเนี่ยเป็นเด็กมาจากญี่ปุ่นเนาะก็จะแบบ ค่อนข้าง มีความมั่นใจในตัวเองแบบว่าเชียร์เชออะไรไร้สาระไม่เอาหรอกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่เอาคือจะไม่เอารุ่นน่ะทำสีผมตั้งแต่เด็กก็จะมีปัญหากับพี่โอ๊ตแล้วก็พี่โอ๊ตนี่จะมามีเรื่องกันตอนแรกคือชินเนี่ยเขาออกตัวนะครับว่าตัวเองเป็นเกย์คือฉันเป็นลุกนะอะไรอย่างนี้ตอนแรกเปิดมาชินชีวิตความรักน่าสงสารมากครับก็คือมีเพื่อนสนิทแหละแล้วก็มีแฟนอยู่คนนึงเป็นน้องเคสตัวน้อยๆแต่ว่าน้องเคสตัวน้อยคนนี้ก็ไปเป็นชู้กับเพื่อนตัวเองอะไรประมาณนี้อะนะ แล้วชินก็เลยแบบว่าทำตัวเสเพลกินลงกินเหล้าไปส่วนอีตาพี่โอ๊ตนี่คือชอบเดียคือเหมือนเขาเป็นพี่วากไงแล้วก็มีความมาชอบเดียแต่ว่าเดียตอนนั้นน่ะเริ่มคบกับพี่พอสแล้วด้วยความฝังใจว่าเฮ้ยเพื่อนเราอ่ะแม่งแย่งแฟนของเราไปนะเว้ยคือแบบ เราไม่ควรจะไปแย่งแฟนคนอื่นพอเห็นอีพี่โอ๊ตอ่ะจะมาเข้ามาทำให้เดียกับพี่พอสที่ตอนนั้นคบกันแล้วนะครับอันนั้นช่วงกลางๆเรื่องนะทำให้สองคนนี้แบบจะมีปัญหากันหรือเปล่าชินก็เลยไปจัดการพี่โอ๊ตครับไปไปมาๆก็ได้กันเฉยเลยแต่ว่าพี่โอ๊ตอ่ะคือแมนแบบแมนมากเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย น้องชินก็เลยผันตัวเองมาเป็นลับแทนนะครับคู่นี้ก็ดราม่าเหมือนกันเพราะว่าชินอ่ะไม่เชื่อว่าพี่โอ๊ตจะชอบตัวเองจริงๆอะไรแบบนี้คือสองคู่เนี้ยครับคู่แรกอะนะคู่เดียพอชเนี่ยหลังจากมีปัญหาที่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับว่าพ่อแม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะกับชินกับโอ๊ตที่มีปัญหากันเหมือนกันเนี่ยสองคนเนี้ยเขาก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันแล้วก็ไปจบเรื่องที่ญี่ปุ่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องก็เลยจบหลังเรื่องของซันกับริวอันนี้ก็จะเป็น spoil แบบคร่าวๆให้ฟังของสามเล่มนะครับไอที่อยากได้ box set เนี่ยเพราะว่าอยากจะมาอ่าน special นั่นเองคือเรื่องนี้น่ารักมากก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนตอนที่ซื้อได้ก็คือไม่มีปัญญาซื้อเพราะตอนนั้นเด็กน้อยเหลือเกินไม่มีตังค์เก็บนะครับ ชีวิตมันเศร้าแล้วก็เคล้าน้ำตาแบบนี้แหละ นั่นแหละ อันนี้เราก็เลยมารีวิวให้ฟังว่าเฮ้ยแบบเรื่องนี้มันดีมากเลยนะ แล้วก็อย่างที่บอกเขาว่า เอ็น ซี แน่นมาก ตอนนั้นอ่าน เอ็น ซี อ่ะเขาลงในเว็บเด็กดีเนาะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ รู้สึกว่าจะยังพออ่านได้อยู่แบบ น่าจะยังพออ่านได้อยู่นะ ในเว็บเด็กดีก็ไปลองหาอ่านกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวชูโรงก่อนที่จะเป็น Accidental Love นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวแนวบรรยากาศแบบ Accidental Love อะไรแบบนี้ก็ Test Love เป็นอะไรที่สนุกมากๆเหมือนกันนะครับ อยากแนะนำให้ลองไปหาอ่านกันดู เรื่องนี้คือแบบน่ารักดี แล้วก็ทุกอย่างค่อนข้างลงตัวนะครับ มันดราม่าไม่เยอะมาก แล้วก็การปูเนื้อเรื่องคือเนื้อเรื่องมันยาวมากจริงๆ ก็อย่างที่บอกว่า เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ตอนอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เนื้อเรื่องมันยาวมาก เพราะฉะนั้นในการปู character เหตุผลที่เกิดดราม่ามันเพราะอะไรอย่างเงี้ยคือ detail เยอะมาก แล้วมันค่อนข้างกลมกล่อม เพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย ในช่วงที่อ่านนะครับ มันมันมี moment เยอะมากที่แบบอ่านแล้วแบบโอ๊ย ดีเหลือเกิน อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ชอบเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมารีวิวให้ฟังว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่ารักนะ แล้วก็ถ้าใคร สนใจอยากจะอ่านเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ครับ แต่ว่าไม่แน่ใจอ่านได้อยู่หรือเปล่านะ แต่คิดว่าอ่านได้อยู่ครับ นั่นแหละ แล้วก็ถ้าใครอยากได้หนังสือ ก็รอใครมาคอมเมนต์ให้ฟังนะครับ เพราะว่า อีคนพูดอยู่ตอนนี้ก็อยากได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งเรื่องนี้ box set สวยมาก ดูรูปปกใหม่ เดี๋ยวโชว์ให้ดูตรงนี้อีกรอบนึง รูปปกน่ารักมาก โดยเฉพาะเล่ม special ตรงนี้นะครับ โอ้โหแบบ <gasps> ฉันอยากได้ใดๆ นั่นเอง อ่ะสำหรับรีวิวนิยายวันนี้เราก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับ อยากจะให้เรารีวิวหรือสปอยนิยายเรื่องไหน ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้อีกเช่นเดียวกันครับ แล้วก็เราจะแปะข้อมูลการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราก็สามารถสนับสนุนมาทางช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจากทุกๆคนด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ